สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องขวัญใจเมืองสุรินทร์ค่ะ วันนี้ก็ จะมาพาขวัญใจนะคะ มาเล่นน้ำนะคะ มาเล่นอ่างน้ำ โอ้โหเตรียมเปิดประตูให้ขวัญใจแล้ว ขวัญใจพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง โอ้โหไม่พร้อมได้ไงคะก็มายืนรอเฝ้าหน้าประตูแล้วเนี่ย นี่ก็จะลงมาเล่นน้ำนะกับพี่เอ็นนะคะ นี่พี่เอ็นลงเล่นก่อนนะอ่างน้ำนะคะเอ้ย สนใจเล่นกับพี่โอ้โห เอาพ่อจ๋าเปิดไม่ทันใจเลยเอาขวัญเล่นแล้วแล้วใช้เวลาสะเดาะก่อนเนี่ย นี่ ใครว่าขวัญเปิดไม่ได้ไหนดูดิดูดิโอ้โห ไม้จะหลุดแล้วนะนี่โอ้โหอันนี้คือเปิดประตูเองเลยนะแค่แกะเชือกก็สามารถ สะเดาะนะคะไม้ให้ออกได้นะคะ เก่งจริงๆเลยหนูน้อยคนนี้เนี่ย โอ้ ความสามารถพิเศษเยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวเราพ่อจ๋าเปิดให้เสร็จก่อน โอเคมาเลยมา อี ออกมาแล้ว วันนี้พ่อจ๋าจะเล่นน้ำกับหนูด้วยไหมเนี่ย นี่ขวัญต้องตัวเปียกก่อนค่ะถึงจะลงน้ำได้นะ ใช่ไหมขวัญใจ หนูต้องตัวเปียกก่อน นี่ โอ้ ไป ลงไปเล่นน้ำฝั่งนู้นโอ้ สำรวจก่อนสำรวจพื้นที่ก่อน ดูพอลงไปแล้วพอจะลงไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยเล่นด้วยกันเลยได้อ่างใหญ่นั่งได้เล่นได้หลายคนนะ ลังเลก่อนลังเลก่อนจะเข้ามาดีไหม โอ้ <laughs> นี่นอนแล้ว ขัดถูขัดถูให้ขวัญใจ โอ้ โอ้โห โอ้ขวัญชอบ โอ้ ได้ดำน้ำเลยนะคะ น้ำเยอะสะใจนะโอ้ <laughs> ความสุขของหนูน้อย น่า <laughs> ขวัญใช้พื้นที่เยอะกว่าเขานะคะ ใช้พื้นที่เยอะ โอ้ นี่ พอยังพอยัง พอ น่ะ โอ้ โอ้ ตูม โอ้ ผิวสวยมากเลย ขวัญใจสวย โอ้ มีพื้นที่ว่างให้พี่หยกลงไปด้วยไหมเนี่ย ขวัญใจ พี่หยกขอด้วยได้ไหม แบ่งพื้นที่ให้พี่หยกด้วย หนูชอบนอน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่
ตัวลอง ตัวกำกับ ถ่ายคลิปอันนี้คือว่าถ่ายคลิป มันจบ
โอ้โห น้ำกระจายเลยขวัญ โอ้ ตัวเปียกแล้วตัวเปียกแล้วโอ้ บนไอ้หนูวะ เออ สนุกไหม โอ้ยได้ขัดผิวด้วยวันนี้ เอ้ยอยากมาเล่นโคลนแล้วเอ้ย นี่ อุ้ยแฉะเลย นาน ออกไปแล้วก็เข้าไปใหม่อีกนะ โอ้ <laughs> นี่ การขึ้นและการออกไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยโอ้ขวัญใจมาเหยียบดินเข้าไปเล่นในน้ำแล้วน่ะ อ๋อ ผม
ลีลาระหว่าง ฟัง